بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า กัมมุดดะตุลคิลาฟะติบะอดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นหมายความว่า ระยะเวลาของการปกครองแบบ ระบบคอลีฟะห์นะครับนั่นคือผู้สืบทอดการปกครองของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วนั้น มีด้วยกันทั้งหมดกี่ปีนะครับ ท่านเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านตอบบอกว่า روى أبو داود وغيره عن سعيد بن جهمان عن سفينة رضي الله عنه مولى النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلافة النبوة ثلاثون سنة ثم يؤتي الله الملك من يشاء นะครับเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตอบโดยการยกหลักฐานหะดีษนะครับซึ่งท่านอิหม่ามอบูดาวูดและเป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการหะดีษหลายๆท่านได้บันทึกเอาไว้ในตำราของท่านนะครับเป็นหะดีษที่มีรายงานจากท่านซะอีดบินจุฮมานรายงานจากบ่าวผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลเรียกท่านว่าซะฟีนะห์นะครับท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการเป็นคอลีฟะห์ ตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือตามแนวทางของท่านรอซูลหรือการปกครองแบบคีลาฟะห์นั้นจะมีระยะเวลาด้วยกันทั้งหมดสามสิบปีนะครับหลังจากครบสามสิบปีแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานอำนาจให้แก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์จากปวงบ่าวของพระองค์แปลว่าท่านรอซูลแจ้งข่าว เป็นข่าวในๆว่าการปกครองแบบคีลาฟะห์เนี่ยมีเวลาด้วยกันทั้งหมดสามสิบปีหลังจากนั้นจะเป็นระบบกษัตริย์ ใช่ไหมครับหลังจากหมดระบบคีลาฟะห์แล้วจะเป็นระบบกษัตริย์นะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้นะครับทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่ท่านซึ่งคำว่าคอลีฟะห์ในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงผู้แทนผู้ที่เป็นผู้ปกครองแทนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูบักรเป็นคอลีฟะห์คนแรกเนี่ย จึงถูกเรียกว่าคอลีฟะตุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่เป็นผู้แทนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอคอลีฟะห์คนที่สองขึ้นมาคือท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเนี่ยจึงถูกเรียกว่าคอลีฟะตุคอลีฟะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้แทนของผู้แทนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของบรรดา คอลีฟะห์ทั้งสี่ท่านซึ่งสี่ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ดำรงอยู่บนแนวทางและแบบอย่างและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงใช้คำว่าคีลาฟะตุนนูบูวะห์ผู้ที่เป็นผู้ที่มีอำนาจตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับและเชคก็กล่าวต่อบอกว่า فكان ذلك مدة خلافة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ฉะนั้น ระยะเวลานี้ครอบคลุมการเป็นผู้นำของคอลีฟะห์สี่ท่านคือหนึ่งท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานและก็ท่านอาลีสี่ท่าน ฟะอบูบักรินซะนะตานิวะซะลาซะตุอัชฮุรินโดยที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุใช้เวลาในการปกครองเนี่ยหรือรัชสมัยของท่านเนี่ยกินเวลาทั้งหมดสองปีสามเดือนวะอุมะรุอาชรุซีนีนวะซิตตะตุอัชฮุรในขณะที่ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยปกครองทั้งหมดสิบปีกับอีกหกเดือนด้วยกันวะอุสมานุสนะตานะ นุสนะตานะอัชเราะตะซะนะในขณะที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยปกครองสิบสองปีวะอาลียุนอัรบะอุซีนีนวะติสอะตุอัชฮุรในขณะที่ท่านอาลีบินอบีตอลิบปกครองเป็นคอลิฟะห์สี่ปีกับอีกเก้าเดือนแปลว่ารวมกันทั้งหมดแล้วยี่สิบเก้าปีหกเดือนใช่ไหมครับวะยุกัมมิลุฮาซะลาซีนบัยอะตุลฮัสซันอิบนิอาลียินซิตตะตะอัชฮุรินและผู้ที่ขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์ถัดจากท่านอาลีก็คือลูกชายของท่านอาลีคือท่านฮัสซันนั่นเองซึ่งท่านฮัสซันนั้นเป็นคอลิฟะห์คนที่ห้าและยังอยู่ในระยะเวลาที่ท่านรอซูลได้แจ้งข่าวเอาไว้คือสามสิบปีเพราะท่านปกครองอยู่เป็นระยะเวลาหกเดือนจนกระทั่งหลังจากนั้นได้มีการสละตำแหน่งให้แก่ท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานนั่นเองฉะนั้นเมื่อเรารวมการปกครองของทั้งห้าท่านแล้วเนี่ยครบสามสิบปีที่ท่านรอซูลได้ระบุเอาไว้ในหะดีษข้างต้นไว้อย่างพอดิบพอดีนะครับและเชคก็กล่าวต่อบอกว่าวะอัวลุมุลูกินอิสลามิมุอาวิยะตุนมุอาวิยะตุรอฎิยัลลอฮุอันฮุส่วนกษัตริย์หรือปฐมกษัตริย์องค์แรกของอิสลามแปลว่าในอิสลามไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการปกครองแบบระบบกษัตริย์เพราะท่านรอซูลได้แจ้งข่าวเอาไว้เพราะคนบางคนเข้าใจว่าการปกครองในระบบกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่ขัดกับการปกครองในระบบคีลาฟะห์ไม่ใช่พี่น้องนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลได้แจ้งข่าวเอาไว้ว่าคนที่จะได้รับอำนาจตรงนี้คือผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ให้เขาได้รับอำนาจในส่วนนี้และปฐมกษัตริย์หรือกษัตริย์องค์แรกในอิสลามนั่นก็คือท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชคบอกว่าวะฮุวะค็อยรุฮุมวะอัฟฎอลุฮุมและท่านมุอาวิยะห์ก็เป็นกษัตริย์ที่ประเสริฐที่สุดและดีที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายซุมมะกานะบะอดะฮูมุลกันอะซูฎอ ท่านมุอาวิยะห์เป็นปฐมกษัตริย์องค์แรกของของใครของราชวงศ์อุมาวียะห์ใช่ไหมครับเชคบอกว่าหลังจากที่ท่านมุอาวิยะห์เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมีผู้ที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งคอลีฟะห์หรือเป็นกษัตริย์หลังจากนั้นเนี่ยหลายท่านด้วยกันและในช่วงระยะเวลาเหล่านั้นมีทั้งการปกครองที่เป็นลักษณะของการเผด็จการด้วยความแข็งกร้าวหรือความโหดเหี้ยมหรือความโหดร้ายและยังมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นหลังจากการปกครองท่านมุอาวิยะห์ท่านมุอาวิยะห์เป็นคนที่หนึ่งคนที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมครับจนกระทั่งเชคบอกว่าอิลาอันจาอะ อุมัรอิบนุอับดุลอาซีซรอฎิยัลลอฮุอันฮุจนกระทั่งมาถึงการปกครองของท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านขึ้นปกครองในปีที่เก้าสิบเก้าแห่งฮิจเราะห์ศักราชนะครับ ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านเป็นคอลีฟะห์ลำดับที่แปดของราชวงศ์อุมัยยะห์หากว่าเราได้ศึกษาประวัติของท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซเนี่ยเราจะพบว่าประวัติของท่านเนี่ยอบอวลไปด้วยกลิ่นไอของการปกครองในยุคสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อบอวลไปด้วยกลิ่นไอแห่งความยุติธรรมความซื่อสัตย์ความสมถะความรับผิดชอบความเข้าใจในศาสนาของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซนะครับตลอดจนท่านเป็นคนที่เคร่งครัดในการปฏิบัติอิบาดะห์อย่างมากและพี่น้องรู้ไหมว่าท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเป็นใคร มารดาของท่านนะครับอุมัรบินอับดุลอาซีซนะมารดาของท่านชื่อว่าไลลา ไลลาคนนี้คือแม่ของท่านอุมัรเนี่ยเป็นลูกสาวของอาซิม อาซิมเป็นใครอาซิมเป็นลูกชายของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุแปลว่าท่านอุมัรคนเนี้ยอยู่ในฐานะเหลนของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมท่านเป็นคนที่มีความสมถะเป็นคนที่มีความเคร่งครัดในศาสนานะครับถึงขนาดนี้ยิ่งไปกว่านั้นหากพี่น้องจำเรื่อง เรื่องที่ครั้งหนึ่งในยุคการปกครองของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยครั้งหนึ่งท่านเดินออกไปตรวจตา ประชาชนในยามค่ำคืนจนกระทั่งว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่าท่านอุมัรเป็นคอลีฟะห์นะครับออกมาเดินตรวจตาความสงบสุขความเรียบร้อยของผู้คนในเมืองในนครมะดีนะห์จนกระทั่งผ่านไปยังบ้านของ ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็น ที่รู้กันว่าผู้หญิงคนนี้มีหน้าที่มีอาชีพขายน้ำนม ระหว่างนั้นท่านอุมัรได้ยินเสียงการสนทนาของคนเป็นแม่กับคนเป็นลูก นะครับในขณะที่เขากำลังเตรียมนมเพื่อที่จะขายในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคนเป็นแม่ บอกลูกบอกว่าลูกบอกลูกสาวนะบอกว่าเติมน้ำไปสิจะได้มีปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้นคนเป็นลูกบอกไม่ได้แม่ ไม่ได้ เดี๋ยวท่านอุมัรรู้ เห็นไหม ท่านอุมัรสั่งห้ามเอาไว้แม่บอกว่าอุมัรไม่อยู่ตรงนี้อุมัรไม่ได้ยินหรอกอุมัรไม่เห็นคนเป็นลูกบอกว่าต่อให้อุมัรไม่รู้แต่อัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าของอุมัรรู้ท่านอุมัรเนี่ยได้ยินการสนทนาจึงรู้สึกประทับใจ ท่านมีลูกชายชื่อ อาซิม ก็เลยบอกลูกชายว่าวันรุ่งขึ้น ให้ไปขอ ผู้หญิงคนนี้และผู้หญิงคนนี้แหละก็เป็นมารดาของใครมารดาของไลลา ที่เป็นแม่ของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซนั่นเองฉะนั้นนี่คือความประเสริฐของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซฉะนั้นเราไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจถึงความดีงามและความรุ่งเรืองและความเฟื่องฟูของอิสลามในยุคของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเพียงแค่ระยะเวลาสองปีกว่าๆนะครับเป็นคอลีฟะห์นะครับแต่ถึงกระนั้นก็มีนักวิชาการบางท่าน นับว่าการปกครองในยุคสมัยท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเป็นการปกครองเหมือนกับบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่จึงเรียกว่าท่านเป็น คอลีฟะห์คนที่ห้า ขนานนามท่านว่าท่านเป็นคอลีฟะห์คนที่ห้าแห่งโลกอิสลามแต่ความเข้าใจเช่นนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านอุมัรหนึ่งท่านมีความประเสริฐก็จริงแต่ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซนั้นเป็นเพียงตาบีอีน ตาบีอีนในขณะที่ท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานถึงแม้ว่าจะเป็นปฐมกษัตริย์คนแรกเนี่ยแต่ท่านเป็นซอฮาบะห์ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะมองข้ามตั้งแต่ท่านฮัสซันและข้ามท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานไปจนกระทั่งไปถึงคอลีฟะห์คนที่แปดของราชวงศ์อุมัยยะห์และเราก็กล่าวว่าท่านเป็นคอลีฟะห์คนที่ห้าแห่งโลกอิสลามยิ่งไปกว่านั้นท่านมุอาวิยะห์มีความประเสริฐมากกว่าท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านมุอาวิยะห์เป็นซอฮาบะห์ ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเป็นตาบีอีนและซอฮาบะห์ก็ประเสริฐกว่าตาบีอีนนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานปฐมกษัตริย์คนแรกของอิสลามเนี่ยเป็นกาติบุลวะฮ์เป็นคนที่คอยจดบันทึกวะฮีเวลากุรอานถูกประทานลงมาไม่ได้แปลว่าท่านรอซูลห้ามไม่ให้เขียนนะ ท่านรอซูลจะมีคนที่คอยบันทึกวะฮี รอซูลมีคนคอยบันทึกวะฮีคือใครหนึ่งในนั้นคือท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานมีหน้าที่คอยจดบันทึกว่าอายะกุรอานอายะนี้ถูกบันทึกเอาไว้แล้วเก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้ตรงไหนท่านมุอาวิยะห์จะเป็นคนที่มีความรอบรู้และมีความสามารถในเรื่องในเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นมีรายงานอยู่รายงานหนึ่งพี่น้องอยู่ในหนังสืออัสซุนนะห์ของท่านอิหม่ามอบูบักรอัลคอลลานนะครับท่านได้กล่าวบอกว่าอัคบารนะอบูบักรอัลมารวะซีกาลกุนตุลิอบีอับดุลลาห์อัยยุฮุมาอัฟฎอลมุอาวิยะตุเอาอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซนะครับมีรายงานอยู่ในหนังสือของท่าน อิหม่ามอบูบักรอัลมารวะซีอบูบักรอัลคอลลานมีรายงานจากท่านอิหม่ามอัลมารวะซีได้เล่าว่าฉันได้ถามท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าใครกันในระหว่างสองคนนี้ที่มีความประเสริฐที่สุดระหว่างท่านมุอาวิยะห์และท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซ ท่านอิหม่ามอะห์มัดตอบว่าอะไรพี่น้องมุอาวิยะตุอัฟฎอลมุอาวิยะห์ประเสริฐที่สุดประเสริฐกว่าลัสนานะกีซุบิอัศฮาบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะฮัดะเพราะพวกเราจะไม่นำใครหน้าไหนแม้แต่คนเดียวมาเทียบหรือมาเปรียบเทียบกับซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่าเขาจะมีความดีงามหรือความประเสริฐมากเพียงใดก็ตามเราจะไม่สามารถนำคนเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับความดีงามและความประเสริฐของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยิ่งไปกว่านั้นท่านรอซูลเคยพูดเอาไว้บอกว่าคอยรุนนาสกอรนี คนที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่ในยุคเดียวกับฉันคือหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าการปกครองในอิสลามนั้นมีทั้งการปกครองที่เป็น คีลาฟะห์หรือการปกครองแบบคอลีฟะห์ผู้สืบทอดการปกครองของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลสั่งใช้ให้เราปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านเหมือนกับการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่หลังจากนั้นจะมีการปกครองในระบบกษัตริย์ซึ่งไม่ใช่ข้อตำหนิและแถมยังเป็นการแจ้งข่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่เราควรจะต้องหาความรู้และความเข้าใจเพราะเป็นหนึ่งในหลักความเชื่อมั่นของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นั่นเองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม